ตัวชายเสื้อแดงที่พยายามตามหญิงสาวขึ้นตึกเอื้ออาทรได้แล้วนะครับ เจ้าตัวยอมรับสารภาพหลอนเป็นไปตามคาดเสพยามา
ค่ะ
วอนขอเจ้าหน้าที่ปล่อยผมไปตามหาฝันเถอะครับ ฝันสูงสุดของผมคือการได้เป็นรปภ. งงกันทั้งโรงพักเลย และนี่คือวงจรปิดช่วงนาทีเกิดเหตุครับ คุณผู้หญิงเขากำลังเดินมานะฮะ จะมาที่ตึกผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยปั่นจักรยานมาครับคุณผู้ชม ตอนหลังเนี่ยรับสารภาพด้วยจักรยานนี่ก็ขโมยเขามานะฮะ พอปั่นมาถึงตรงตึกบริเวณตึกเอื้ออาทร ก็เจอหญิงสาวครับ หญิงสาวเนี่ยกำลังเดินเข้ามาในตึกเห็นไหมฮะ มาแล้วผู้เสียหาย เสร็จปุ๊บเหมือนเหลือบมาเห็น ตอนนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงท่านนี้เริ่มรู้สึกแล้วเฮ้ยเหมือนจะตามมาหรือเปล่า แต่ก็ยังไม่แน่ใจ แต่สักพักพอมันเดินมาใกล้ๆได้ยินเสียงซีดซืดซาดวิ่งเลยคุณผู้ชมนี่ มันมาแล้ววิ่ง วิ่งหนีขึ้นไปเสียงซืดซาดตามมาตลอดเลยนะฮะ เสร็จปุ๊บพอไปถึงชั้นของตัวเองรีบวิ่งเข้าไปในห้องตูนวิ่งสุดชีวิตอ่ะ
ค่ะ โอ้
ไอ้นี่ก็ตามขึ้นไปแล้วมันก็ทำเสียงตลอด
นี่ก็วิ่งตามนะ โอ้โห
เสร็จปุ๊บบางจังหวะมันเหมือนจะวิ่งลงแต่มันไม่ลงมันลงมาแป๊บหนึ่งมันวิ่งขึ้น เสร็จปุ๊บคุณผู้หญิงเขาวิ่งไปที่ห้องแล้วเขาไปบอกพ่อนี่ นี่ฮะมันวิ่งตามขึ้นมาจะเห็นจังหวะเดี๋ยวมันวิ่งตามขึ้นมาอีกนิดนึง เสร็จปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ เหมือนวิ่งลงไปนะแล้ววิ่งกลับขึ้นมาใหม่ตูน
ค่ะ
แล้ววิ่งตามขึ้นไป แล้วพ่อเขาออกมาอีตอนพ่อเขาออกมาทีนี้พ่อเขาโวยวายแล้วเฮ้ยตามลูกทำไมอะไรยังไง วิ่งหนี
อ่า
หนีปุ๊บ ควบจักรยานเลยทีนี้สับแหลก ปั่นจักรยานสับแหลกออกจากตึก มีพลเมืองดีไปถ่ายคลิปได้เฮ้ยนี่เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ว่าปั่นจักรยานสับแหลกอยู่กลางถนนมีอีกคลิปหนึ่งนี่สับแหลก นี่
บนถนน
กลางถนน บนถนนเลยตูน
โอ้
สับแหลก
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะไม่ได้อยู่เลนซ้ายด้วยนะ
เนี่ยมันบ้าแล้ว
คืออยู่เลนกลางเลย
ถึงต้องถ่ายคลิปไงว่าเฮ้ยอะไรของมันเนี่ย
อุ้ย
อ่ะเอาเป็นว่ารวบตัวได้แล้วคุณผู้ชมครับนี่คือนายมารุตหรือนายเต้อายุ27 ปี จังหวะที่เจ้าหน้าที่รวบตัวได้เนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องเลยบอกผมต้องตามเขาครับเขาไปสมคบคิดกันกับครอบครัวของผมไล่ผมออกจากบ้านตำรวจบอกเขาไม่ได้รู้จักมึงเลย สักพักอึดได้สติขึ้นมาอ๋อพี่ครับผมหลอนยาผมขอทำตามฝันนะครับผมต้องการเป็นรปภ.ครับ
แล้วไอ้ที่ไปเอื้ออาทรวันนั้นไปทำอะไรแล้วที่วิ่งตามผู้หญิงนะ
ที่วิ่งไปหาตามผู้หญิงพอผมเห็นเขา คิดร้ายผมก็เลย ขึ้นไปครับคือเขาใส่แมสสีดำแล้วเขาพกโทรศัพท์ครับเขา เขาข้างแม่ผมเกินไปครับ3 เดือนกว่าผมโดนทำร้ายไม่มีบ้านนอนครับสติไม่ค่อยเต็มไงผมเล่นยาเยอะไงครับพี่เข้าใจผิดไงครับผมก็คิดว่าเขาจะหาเรื่องผมก่อนนะครับ
อ๋อ
ครับผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนครับ
เสพเยอะไหมวันหนึ่งอะ
จำไม่ได้เลย พอสมควรครับ
เยอะเลยเหรอ
ไม่เยอะครับ
นอกจากยาเสพยาแล้วมีอย่างอื่นไหม
ไม่มีเหล้าเบียร์ไม่กินบุหรี่ไม่สูบครับ
โอ้ยอยากขอโทษผู้เสียหายไหม
อยากครับให้โอกาสผมทำเป็นคนดีของสังคมครับจะทำตัวเหมือนที่ผมเขียนไว้ครับถ้าไม่เรียนหนังสือก็ทำงานรปภ
ความฝันเลย
ครับ
อยากทำไมถึงอยากเป็นรปภ.
เพราะว่า ผมเล่นเงินมาผมแลกให้พ่อแม่ครับ
เสพยามาตั้งแต่อายุ 12 แล้วเสพวันละหลายเม็ดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ถูกพ่อแม่แจ้งจับมาแล้วหลายรอบหนีออกจากบ้านมาไปรับจ้างเป็นพนักงานร้านน้ำแข็ง ตอนนี้งงไปหมดแล้วครับ ผมรู้สึกผิดครับ ผมอยากขอโทษนะครับ ผมขอโอกาสไปตามฝันคือการเป็นรปภ.
อยากเป็นรปภ.แต่ประวัติก็คือโชคโชนมาก
ผู้กำกับโรงพักบางพลีนะครับก็บอกว่าโดนไปนะฮะคุณผู้ชมก็คือเสพยาเสพติดจนประสาทหลอนนะฮะเป็นภัยสังคม บุกรุกเคหสถานในยามวิกาลประพฤติตนวุ่นวายขู่เข็นทำให้คนตกใจกลัวและลักทรัพย์ ประวัติคดีโชคโชนตั้งแต่อายุ 15 นะครับถูกดำเนินคดีเรื่อยมาจนอายุ 67จนปี 67 มีความผิดทั้งยาเสพติดบุกรุกลักทรัพย์ในท้องที่ทั้งบางพลีบางเสาธงและบางปะกงครับ
แต่ความฝันคือ
เป็นรปภ.พักสักครู่นะครับ 16:55